5 วันเกิดครับ คนดวงดีเตรียมรับโชคในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 อยากรู้ไหมฮะว่าใครคนใด ที่จะมีโอกาสหยิบเงินล้าน ตามกันมาได้เลยครับ 5 วันเกิดครับ พี่หมอได้วิเคราะห์แล้วนะครับ เอามาคำนวณจากการผูกดวงในนวางจักรนะฮะที่ถอดออกมาจากราศีที่พี่หมอเคย อธิบายเรื่องดาวเนอะแต่อันนี้ครับเป็นลึกกว่านะครับมันเป็นชั้นสูงนะฮะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15:45 น.นะครับก็ดูแล้ววิเคราะห์แล้วก็มี 5 วันเกิดนี้นะครับที่มีความเรียกว่าจะมีโชคนะ <laughs> แล้วก็ติดตามรับชมรับฟัง 5 วันเกิดนี้ได้เลยครับนะคน 5 วันเกิดนี้นะก็ได้แก่ครับวันแรกคือวันอาทิตย์นะฮะ คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดาวประจำวันเกิดครับคือดาวพระอาทิตย์นะฮะที่ผูกดวงมาจากนวางจักรนะอันนี้เน้นย้ำนะไม่ใช่จากราศีนะครับโคจรสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระครับแปลว่าคนวันอาทิตย์จะมีเงินมีทรัพย์นะฮะเรียกว่าดวงดีนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองนะฮะ ประกอบกับครับดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนพันธุไงพันธุคือ นะครับ คนในบ้านเนี่ยจะให้โชคนะครับ แต่ว่ามันรูปกับดาวเสาร์ไงดาวเสาร์ในนวังจักร สุภะคือคนแก่ผู้สูงวัยผู้มีอายุคนที่มีบทบาทมากที่สุดคนในบ้านแล้วก็ไปดูนะวันเดือนปีเกิดอายุของท่านนะครับ พันธุนี่แปลว่าทรัพย์สินนะครับขนาดใหญ่นะฮะหมายถึงบ้านก็ได้นะครับโฉนดที่ดินบ้านเลขที่ดิน นะฮะ โฉนดที่ดินนะครับบ้านเลขที่ไม่ใช่บ้านเลขที่ดินนะฮะ ลองไปดูนะ มันมีลุ้นเลยนะลองเอาแล้วมาพิจารณาดูใครมีบ้านหลายหลังก็ดูหลาย <laughs> หลายบ้านเลขที่หน่อยนะครับรถด้วยนะครับเลขทะเบียนรถก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยนะครับ ได้ว้าวในเรื่องของโชคลาภนะฮะจังหวะดวงถือว่าเข้าเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของโอกาสที่จะมีนะฮะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ มงคลเสริมดวงครับหาโอกาสนะครับไปไหว้ครับพญาครุฑนะ เสริมจะได้ปังกับที่ วัดนะฮะ โพทองนะครับตรงสุขสวัสดิ์นะฮะแล้วก็ขยับอีกนิดนึงครับใกล้ๆกันก็จะมีวัดหลวงพ่ออุปาสีครับไปเติมน้ำมันนะตะเกียงนะปล่องใหญ่ๆนะครับเสริมความสว่างไสว หรือถ้าใครไปไม่ได้นะก็ถวายเทียนนะฮะถวายอะไรเกี่ยวข้องกับแสงสว่าง นะครับหลอดไฟ ไฟฉายนะครับไฟแช็กอะไรประมาณนี้นะครับเสริมจะได้เป็นมงคล ดวงจะได้เฮงในช่วงต้นเดือนนี้นะครับผม นะครับวันเกิดต่อไปครับเป็นคนวัน พุธนะฮะนะฮะใครที่เกิดวันพุธเนี่ยเรียกได้ว่าคุณจะหยิบจับ กระชากเงินล้านแล้วนะ <laughs> ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเพราะดาวพุธหรือคนที่เกิดวันพุธในณที่ผูกดวงอะไปสถิตอยู่เรือนอริครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับเรียกได้ว่าครับพุธนี่หมายถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจาการพูดการจา ช่วงนี้นะครับคนวันพุธก็ต้องพูดบ่อยๆนะครับค้าขายก็จะเฮงจะปังช่วงนี้ก็เรียกว่ามีกำไรเข้ามาเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้นะฮะและดาวพุธหรือคนที่เกิดวันพุธเนี่ยณวันที่ผูกดวงนวังจักรไปตกอริครับอริแปลว่าสัตว์เลี้ยง นะครับพุธแปลว่าสุนัขสุนัขสัตว์เลี้ยงจะเอาให้โชคคุณ คุณจะมีโชคกับสัตว์สี่ขาถ้าเกิดว่าคุณถ้าใครไม่มีสัตว์เลี้ยงนะทำยังไง <laughs> ก็ ง่ายๆครับถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคนไม่เลี้ยงสัตว์เนี่ย อรินี่คือศัตรูอุปสรรคนะครับศัตรูของคุณจะให้โชค ลักษณะนะครับ ผิวขาวสูง นะฮะหน้าตาดูดี สวยมีรักยิ้มนั่นแหละครับจะให้โชคคุณนะครับเอาที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบเขาอะ <laughs> นะครับก็ดูวันเดือนปีเกิดนะฮะ อายุของเขานั่นแหละครับจะให้โชคให้ลาภคนวันพุธนะครับผม ส่วนมงคลเสริมดวงนะครับคนวันพุธนะ ฮะดาวพุธเนี่ยแปลว่าการสื่อสารไง นะครับพุธเนี่ยคือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสาร หรือการเรียนการสอนการศึกษาก็ไปทำบุญนะฮะหนังสือสวดมนต์ ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์การเรียนกับให้กับผู้ยากไร้การศึกษานะครับอันนี้จะได้เสริมความเฮงความปังพุธเนี่ยแปลว่าพระพิฆเนศนะหาโอกาสสักการะพระพิฆเนศนะครับที่ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางนะเป็นมงคลเสริมดวงเลยมันจะได้แบบมีความสำเร็จมีความก้าวหน้านะครับของคนวันพุธนั่นเองฮะ ครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสบดีฮะ <laughs> วันพฤหัสบดีครับ หรือเลข5นี่นะฮะดวงคุณมาแล้วนะฮะหลังจากที่พลาดมาหลายงวดนะแต่งวดนี้รับรองว่าจัดหนักจัดเต็มครับเพราะ ใน นวางจักรครับ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยหรือดวงดาวที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นลาภะนะเป็นลาภเลยนะแต่ลาภของคุณไปตกงานเนี่ยเขาเรียกว่าคุณจะมีงานจากลาภลาภจากงาน <laughs> กิจกรรมที่ทำนะฮะหรืองานที่คุณทำที่รับมอบหมายว่าจะเป็นงานเสริมนะครับงานหลักงานรองนะครับตอนนี้จะมีเข้ามาแบบ เรียกว่าคิวทองเลยนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของทรัพย์สินรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานนะครับ ก็จะมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของโชคลาภโชคลาภเกิดจากสถานที่ทำงานนะฮะสถานที่ทำงานคือ ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ดูซินะครับออฟฟิศของคุณอยู่ไหนนะครับรหัสบัตรนะพนักงานนะฮะเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศนะครับแล้วก็ เรื่องของการฝันด้วยนะ คนวันพฤหัสดวงจะฝันดีฝันแม่น เนนะฮะแล้วก็ในส่วนของสื่อนำโชคนะ อย่างที่บอกไปนะสถานที่ทำงานทั้งหมดแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับวัตถุมงคลของขลังก็จะให้โชคด้วยไปดูบาร์โค้ดนะครับที่เช่าบูชาหรือนะครับที่เราไปบูชาในราคาเท่าไหร่ใบบิลนั้นนะตรงนั้นก็เป็นโชคของคุณนะครับผมและช่วงนี้ฝันอะไรเนี่ยก็จะฝันได้ดั่งใจเพราะว่ามีดาวเกรดดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสัมพันธ์กับโชคลาภ คนวันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้นะบอกได้เลยลางสังหรณ์ดี <laughs> นะครับผมเขาเรียกว่ามูเตลูจะทำให้รวยแล้วนะครับก็ไปตีความหมายแล้วก็พิจารณากันเองนะกันนะฮะ การเสริมดวงครับสักการะนะฮะไปไหว้พระนะครับ วัดพระแก้วนะเนี่ยจะได้เสริมนะครับเรื่องของความเฮงเรื่องของ สิ่งที่จะทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยจะได้หยิบจับรับโชคใหญ่ นะครับผมนะฮะ คนวันต่อไปครับวันที่4นะ ได้แก่วัน ศุกร์ครับนะฮะ วันศุกร์นี่บอกได้เลยครับว่าดาวการเงินครับ ไปสัมพันธ์อยู่ในเรือนศุกร์นะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยหรือคนที่เกิดวันศุกร์อ่ะที่ผูกดวงจากนวังจักรอ่ะเป็นตนุนะตนุไปอยู่ในเรือนปัตตนิ นะแปลว่าคุณจะได้ รับเงิน มีโชคจากคู่ครองคนรัก หรือแฟนนะครับคนโสดถ้ายังไม่มีใครก็จะได้จาก partner หุ้นส่วนนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทตรงแถวแถวนี้แหละ <laughs> นะครับจะเอาโชคเอาลาภมาให้คุณแล้วครับดวงมีลุ้น นะฮะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของโอกาสนะครับก็ไปดูนะครับวันเดือนปีเกิดอายุของแฟนความสูงส่วนสูงของแฟนนะครับเลขท้ายบัตรประชาชนของคนรักนะฮะหรือให้เขาไปหยิบจับซื้อให้นะครับเผื่อที่จะ ทำอะไรดีๆเกิดเรียกว่าเกิดโภคทรัพย์กับคน วันศุกร์ได้นะครับหาโอกาสครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องถวายอาหารนะ เกี่ยวกับโรงทานนะครับหรือบริจาคอาหารนะฮะกับคนผู้ยากไร้นะ อันนี้จะได้เสริมดวงนะครับแล้วก็ไปไหว้พระแม่รัศมีนะที่เกสรพลาซ่าชั้น4นะครับจะได้เฮงๆนะเป็นเศรษฐีนะใหม่ป้ายแดง <laughs> นะครับ วันศุกร์นะวันเกิดสุดท้ายครับคือวันเสาร์นะคนที่เกิดวันเสาร์ที่บอกได้เลยครับ ดวงของคุณนี่นะครับมาแบบแน่นๆจัดแบบจุกๆ <laughs> นะครับเรียกได้ว่าครับคนวันเสาร์นี่เตรียมครับเรื่องโชคลาภนะฮะหรือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย เรียกว่าจะเข้ามานะครับ เรียกว่าหมุนดีสวนกระแสกับชาวบ้านเขานะฮะตอนนี้นะครับเพราะ ดาวประจำวันเสาร์เนี่ยครับไปตกกันงานเงินไงมันเข้ามาแน่นะ มาอยู่รอตรงหน้าแล้วอยู่ที่จะคว้า จะทำยังไงจะหยิบจับก็อยู่ที่ท่านละนะแต่ว่าดวงของท่านมาแล้วนะครับในเรื่องของการเงิน ต้องถือว่าจะมีข่าวดีเรื่องของการเสี่ยงโชคการลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับผม วันเสาร์นี่นะครับ มงคลการเสริมดวงนะ นะครับบอกก่อนเลยนะเสริมดวงวันเสาร์เนี่ยต้องไปหาโอกาสไปไหว้พญานาคนะครับหรือเสริมเกี่ยวข้องกับเรื่อง ทรัพย์นี่นะฮะเป็นมงคลนะครับแล้วก็ ในเรื่องของสื่อที่จะนำโชคครับ คนวันเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะคือผู้ใหญ่ นะฮะผู้บังคับบัญชาหัวหน้า นะครับตรงนั้นนะจะให้โชคให้ลาภท่าน นะครับกด support นะจะอุปถัมภ์ก็ ดูวันเดือนปีเกิดของท่านอายุของท่าน นะครับหรือนะครับคนที่ทำงาน ฟรีแลนซ์หรือทำงานตัวเองที่ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ support เป็นใครล่ะ <laughs> ก็คนในบ้านครับ ที่อุปการะอุปถัมภ์ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ นะครับคนที่ป้าก็ได้น้าก็ได้นะครับที่เคยอุปการะอุปถัมภ์เรามา ในช่วงเวลานี้นะใกล้ๆนี้นะฮะไม่ใช่ช่วงแบบตั้งแต่เกิดนะแต่ช่วงนี้ นั่นแหละครับวันเดือนปีเกิดนะนั่นแหละครับจะให้โชคให้ลาภเอามาพิจารณาดู นะครับผมในช่วง วันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ครบแล้วนะกับ คำทำนายนะครับ5วันเกิดของคนดวงดีนะจะมีโชคแล้วนะก็เตรียมรับความปังได้เลยนะครับก็อย่าลืมครับนะฮะก่อนจากกันนะฮะ ก็ กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะฮะกดหัวใจรัวๆให้พี่หมอด้วยหรือกดให้หมดเลยนะครับผมทั้ง5แอปพลิเคชันนะที่มีอยู่นะครับแล้วก็รบกวน นะครับ แบ่งปันหน่อยนะฮะแชร์ก็ได้นะจ๊ะข้อมูลนะครับและคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอนะคิดว่าเป็นค่าครูนะกันนะครับเอาละครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้านะฮะพบกันใหม่สวัสดีครับ